สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์นุชรันซีในรายการรู้ทันดวงค่ะ มาถึงวันนี้นะคะ เราจะมาพูดกันในเรื่องของพลังจิตกับลายเซ็น แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นนะคะ อาจารย์อยากจะมีตัวอย่างมาให้เราดูกันก่อนว่า หลักการของการเซ็นลายเซ็นแล้วเนี่ย ลายเซ็นแบบไหนที่เซ็นแล้วแบบมันเสียหายมากๆ เราควรจะต้องรีบเปลี่ยนนะคะ เดี๋ยวเราต้องมาดูตัวอย่างของลายเซ็นที่ว่ากันก่อนนะคะ อ่ะมาแล้ว เอาว่า ท่านดูเป็นตัวอย่างก่อนแล้วกันว่าลายเซ็นที่ห้ามเด็ดขาดนะคะ อย่างลายเซ็นที่หนึ่งกับลายเซ็นที่สอง สิ่งที่สังเกตเห็นได้นะคะ จะเห็นว่า ลายเซ็นตรงนี้นะคะ จะมีเส้นที่ไปพิฆาตตัวเอง อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ แล้วน้ำหนักของเส้นการเขียนนะคะ เห็นจะเห็นว่าถ้าเรามองไปตามเส้นนะคะ เส้นจะไม่ได้แบบมั่นคงหรือหนักแน่นอะไรเลยลายเซ็นแบบนี้เนี่ยนะคะ จะเป็นลายเซ็นที่เขาบอกว่ามันจะทำให้เราจิตตก มันจะทำให้เราเครียด มันจะทำให้เราหมกมุ่นอยู่กับเรื่องใดเรื่องหนึ่ง แล้วจดจ่อนะคะ ถ้ารุนแรง อาจจะถึงขั้นทำร้ายตัวเองได้ แล้วลายเซ็นแบบนี้บาง อันนี้นะคะที่อาจารย์เจอมาจากประสบการณ์จริงๆ อันนี้เป็นลายเซ็นของคนจริงๆที่นำมาเลยก็คือล้มละลาย นะคะ แล้วสุดท้ายก็ทำร้ายตัวเอง เพราะฉะนั้นอันนี้จึงเป็นลายเซ็นจำพวกที่อาจารย์อยากจะบอกเลยว่าถ้าใครทำลายเซ็นแล้วมีเส้นไปทิ่มไปพิฆาตไปตัดกันเยอะๆแบบนี้ ไม่เอาไม่ทำนะคะ ต่อมาเป็นลายเซ็นที่สาม นะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน ลายเซ็นกับจิตใจเนี่ยมันไปด้วยกันนะคะ ลายเซ็นนี้ เห็นไหมคะ แนวเส้นของลายเซ็นเนี่ยจะเฉียงลง เปรียบเสมือนเราเดินลงบันไดนะคะ ลายเซ็นจะเฉียงลง ตัวหนังสือจะผอมสูง แล้วก็ตัวเล็ก น้ำหนักของเส้นก็เบา แบบนี้เนี่ยมักเป็นคนที่มีปมในชีวิต มักเป็นคนที่กลัวสังคม มักเป็นคนที่มี คือทำอะไรแล้วก็ไม่กล้าที่จะแสดงออก แล้วก็เก็บกดนะคะ เพราะฉะนั้นลักษณะลายเซ็นแบบนี้จึงเป็นลายเซ็นของคนที่ไม่ค่อยจะประสบความสำเร็จ แต่ไม่ประสบความสำเร็จไม่เท่าไหร่ค่ะ สิ่งที่อาจารย์เป็นห่วงคือเรื่องของภาวะของอารมณ์และจิตใจ เพราะฉะนั้นลายเซ็นลักษณะแบบนี้นะคะ มักมีปัญหาในเรื่องของสภาพจิต หรือป่วยทางจิตได้เหมือนกัน อันนี้ต้องไปสังเกตนะคะ ถ้าคนรอบตัวเราหรือบุตรหลานเราเขียนหนังสือเฉียงลงแบบนี้ คุณพ่อคุณแม่อาจจะต้องติดตามดูให้ดีนะคะ ว่าน้องมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ทีนี้มาดูลายเซ็นที่สี่ อันนี้เป็นตัวอย่างที่เราก็เห็นแล้วจะเห็นไหมคะ ถ้าเปรียบเทียบแล้วเนี่ยน้ำหนักเขาจะหนักแน่นมากกว่าลายเซ็นที่สามแล้วก็เป็นการเฉียงขึ้นฟ้าอย่างที่อาจารย์บอกไม่ได้เฉียงลงดินแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือลายเซ็นของคนที่ถ้าเรามองเนี่ยเราจะรู้สึกได้เลยว่ามีพลัง เวลาเราเห็นลายเซ็นมีพลัง นั่นแสดงว่าจิตใจเราก็เข้มแข็งแล้วก็มีพลัง เวลาที่จิตเราเข้มแข็ง เวลาเราทำอะไรการตัดสินใจมันมักจะไม่ผิดพลาดนะคะ เรื่องของลายเซ็นเนี่ยมันสอดคล้องกัน เวลาเรานึกจะออกแบบลายเซ็นเนี่ยนะคะ มันมักจะมาจากความรู้สึกนึกคิดเราว่าเราอยากมีลายเซ็นแบบนี้ ฉันอยากเปลี่ยนลายเซ็นแบบนั้น แล้วเราก็บรรจงออกแบบมา เขาถึงบอกว่าลายเซ็นมันออกมาจากใจ จากความรู้สึกนึกคิด พฤติกรรมเราเป็นอย่างไร มันจะมองเห็นได้จากลายเซ็น นะคะ เพราะฉะนั้น จึงเป็นปัญหาที่อาจารย์มักจะเจอคำถามอยู่ตลอดว่า เวลาเปลี่ยนลายเซ็นแล้วชีวิตเปลี่ยนจริงไหม เปลี่ยนแล้วมันดีขึ้นจริงไหม ก็ต้องบอกว่าถ้าเราเปลี่ยนแล้วถูกหลักถูกต้องนะคะ คำว่าถูกหลักถูกต้อง บางทีก็ไม่ได้หมายถึงการที่เราไปอ่านตามหนังสือหรือไปลอกลายเซ็นคนที่เขาเก่งๆดังๆ แล้วก็ไปยกไปแบบเลียนแบบเขา อันนั้นก็ไม่ถูก คนเรามีบุคลิก มีสีผิว มีนิสัย มีพื้นฐานที่แตกต่างกัน มีดวงที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นเราไปเอาแบบของเขามาเป็นของเรา มันไม่ได้นะคะ มันจะต้องออกแบบด้วยตัวเราเอง พอเราได้ลายเซ็นที่ถูกต้องแล้วนะคะ ทำอย่างไรล่ะถึงจะทำให้ลายเซ็นนั้น ส่งผลกับเราได้เร็วที่สุด เทคนิคง่ายๆนะคะ ทุกครั้งที่เราจับปากกาแล้วจะเซ็นชื่อลงไป สิ่งที่ต้องทำเลยคือนิ่งและมีสมาธิ ให้จิตเราไปอยู่ที่ปลายปากกา แล้วสั่งไว้เลยค่ะว่าลายเซ็นเนี้ยฉันเซ็นไปแล้วมันจะต้องดี แล้วก็ตั้งใจเซ็น อันนั้นนะคะคือพลังที่เราใส่ลงไป และลายเซ็นนั้นมันจะเกิดพลังโดยที่เราไม่รู้ตัว แต่คุณต้องสังเกตตัวเองวันหนึ่งมันจะค่อยๆเปลี่ยน เปลี่ยนเร็วช้าแค่ไหน เวลาที่เราเปลี่ยนลายเซ็นออกแบบลายเซ็นไปแล้ว เมื่อใดก็ตามที่คุณเซ็นแล้วนะคะ มันเป็นธรรมชาติแบบนี้ เส้นไม่กุกกุกกักกักไม่ขาดไม่เกินไม่แหว่งไม่เว้า เซ็นแล้วลื่นไหลแบบนี้ เมื่อนั้นล่ะค่ะ สิ่งดีๆต่างๆที่เราออกแบบไว้ในลายเซ็น มันจะส่งผลกับชีวิตเรา แล้วเราก็มีโอกาสที่จะได้ในสิ่งนั้น นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอาจารย์ก็อยากจะฝากว่าการออกแบบลายเซ็น การสร้างลายเซ็นมันก็คือการเสริมดวงเรา แต่ในทางปฏิบัติแล้วมันก็ทิ้งไม่ได้อะค่ะในเรื่องของการคิดดีทำดีปฏิบัติดีและลายเซ็นก็จะช่วยส่งเสริมคุณได้มากขึ้นเอาว่าถ้าสนใจอยากจะออกแบบลายเซ็นที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของตัวเรานะคะติดต่อแอดมิน Horoworld ได้เลยนะคะว่าอยากจะออกแบบลายเซ็นรับรองว่าอาจารย์จัดเต็มให้แน่นอนค่ะสวัสดีค่ะ